โอ้โห เปรี้ยวปาก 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 สีม่วงของแท้ มะม่วง มะม่วง มะม่วงจริงๆ เนี่ย เด็กๆ ที่ดูอยู่ตามบ้านที่บ้านนะครับ ไม่ควรใช้มีดปอกเองนะครับ เดี๋ยวมีดจะบาดมือได้ ผู้ใหญ่ผู้ปกครองควรให้คำแนะนำหรือไม่ก็ปอกให้เด็ก อย่าปล่อยให้เด็กดูคลิปแล้วปอกเอง เดี๋ยวมันจะบาดมือ กูเตือนแล้วนะ เด็กๆ ควรให้ผู้ใหญ่ปอกให้นะครับ อย่าเล่นกับมีด เดี๋ยวมันบาดมือ เตือนแล้วนะ เนื้อมันเยอะมากๆ เห็นเนื้อเหลืองๆ แบบนี้นะ <laughs> สะใจ กินแค่ครึ่งลูกก็พอนะ เพราะมันเยอะมาก ดูดิเนื้อมันโคตรหนา เนื้อมันหนามากครับท่านผู้ชม เอาแค่นี้ก็พอเนาะเยอะแล้วเนี่ย เดี๋ยวกินหมด ไม่เกี่ยวอะไรกัน เหม็นขี้เต้า แค่อยากจะพูด น้ำปลาหวานนะครับ พริกขี้หนูส่วนก็เก็บมาเอง กุ้งแห้ง อร่อยก็แดกเข้าไป <laughs> อร่อย โอ้ยอร่อย อร่อยที่สุดเลย พริกพริกพริก สะใจเป็นบ้าเลย ไปแล้วนะจ๊ะขอตัวกินก่อน อยากกินก็ไปทำเองสิ